ฉันชื่อแก้วตา แต่ก่อนพ่อแม่ฉันมีอาชีพร้องเพลง เล่นดนตรีตามร้านอาหารต่างๆ และเปิดหมวกตามตลาดนัด ซึ่งฉันชอบและมีความสุขมาก ฉันตามพ่อกับแม่ไปทุกที่เลยนะ แถมยังร้องเพลงตามพ่อกับแม่ได้แทบทุกเพลงเลยด้วย
ทุกเช้าพ่อแม่จะปลุกฉันมาตักบาตรที่หน้าบ้าน พวกเรามีความสุขกันมากมาก
ต่อมาพ่อฉันเริ่มติดเหล้า สูบบุหรี่ เงินที่เก็บออมได้จากการร้องเพลง ก็แอบขโมยไปซื้อเหล้าหมด บางทีไม่เหลือแม้แต่ข้าวจะกิน จนแม่ทนไม่ไหวจึงทิ้งฉันกับพ่อไป
หลังจากนั้นพ่อก็ไม่เล่นดนตรีและไม่ร้องเพลงอีกเลย เอาแต่ดื่มเหล้าและเก็บขวดขายไปวัน ๆ
และบังคับให้ฉันตั้งใจเรียน ไม่ให้ร้องเพลงหรือเล่นดนตรีที่ฉันชอบเลย พ่ออยากให้ฉันมีอนาคตที่ดี
พ่อบอกแล้วไง หยุดร้องได้แล้ว
ได้เป็นหมอ แต่ฉันชอบร้องเพลงมาก
อยากเป็นเหมือนแม่แกหรือไง เต้นกินรำกินอยู่นี่แหละฮะมานี่สิมานี่สิ นี่ ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเข้าไปเนี่ยพ่อส่งให้แกเรียนหนังสือเนี่ย
พิจารณาอาหารพร้อมกัน พิจารณา อาหารพร้อมกัน ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า คนจนคนยาก มีค่านักหนา
อุ๊ย
อุ๊ย
กับข้าวน่ากินจังเลย
น่ากินเลย นี่แก้วตา เมื่อเช้าน่ะครูเจนประกาศศิลปะหัตถกรรมน่ะ เสียงเธอดีจะตายเธอไปแข่งร้องเพลงสิ
เออใช่ แก้วตา เธอลองไปสมัครดูสิ เธอต้องชนะแน่ๆ
เออไม่อ่ะ พอดีพ่อเราไม่ชอบให้เราร้องเพลง เดี๋ยวพ่อเราจะดุเอา
แก้วตาสนใจสมัครแข่งร้องเพลงไหมครูว่าเสียงหนูอ่ะอืมเพราะนะครูเคยแอบได้ยินแล้วก็ครูว่าเสียงหนูมีพรสวรรค์มากเลย หนูสนใจไหม อืมแต่ถ้าหนูกังวลเรื่องพ่ออ่ะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูอ่ะจะคุยกับพ่อให้หนูโอเคไหม
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลองดูค่ะ
ดีมาก
เฮ้ย เฮ้ยแก้วตาหนูได้รางวัลชนะเลิศโอ้ดีใจเลยนะโอ้เก่งมาก
เห็นไหมบอกแล้ว ดีใจด้วยนะ
โอ้ยเก่งอ่ะ เห็นไหมแก้วตา
อุ้ยเห็นไหมแก้วตาเราบอกแล้วดีใจด้วยนะ
เห็นไหมเก่งมาก
เก่งน่ะ
พ่อหนูแข่งร้องเพลงชนะเลิศด้วยค่ะพ่อ
ฮะจริงเหรอลูก
จริงค่ะพ่อ
พ่อดีใจด้วยนะลูก แต่ยังไง ก่อนหน้านี้ที่พ่อคอยกีดกันลูกพ่อต้องขอโทษด้วยนะ ต่อไปพ่อจะสนับสนุนลูกนะ
ค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะพ่อ หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกครับ
หลังจากนั้นพ่อฉันก็เลิกเหล้า กลับมาเล่นดนตรี ร้องเพลง เปิดหมวก พ่อฉันให้ฉันร้องเพลงด้วย ฉันดีใจมากๆ ฉันและพ่อช่วยกันเก็บออมเงิน พ่อบอกว่าเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตของฉัน
พ่อเราเก็บเงินได้เยอะแล้วนะพ่อ
ดีแล้วล่ะลูกเงินเนี้ย ไว้สำหรับอนาคตของหนูนะ
พ่อจะสนับสนุนฉันให้ได้เป็นนักร้องชื่อดังตามความฝันให้ได้ ถึงครอบครัวฉันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็เลือกที่จะเป็นเด็กดี เป็นคนดี และทำตามความฝันของตนเองให้เป็นจริงได้ ถ้าพ่อคอยให้กำลังใจฉันอยู่ข้างๆ